บ๊ายบายค่ะ ค่ะ
เลือกไปแล้วใช่ค่ะ
โอ้โหขายของ บ๊ายบายค่ะ
มารอใครวันนี้
มารอใคร <laughs> มารอใครมารอพี่นิกกี้ พี่นิกกี้บอกฝันดีได้ไหม
อะไรนะฮะ
บอกฝันดีได้ไหมคะฝันดีตอนนี้
สวัสดีจ้าตอนเช้า
ขอบคุณค่ะ
ที่วันนี้เจพุทธ
หล่อมาก โอ้ my god ชอบสเปคไหมคะคนเนี้ย
หล่อมากๆเรามาเล่นเป็นคนใช้อ่ะ
เรามาเล่นเป็นคนใช้แล้ว
มาเอาละ
ทำท่าน่ารักน่ารักหน่อยจะแคป
I was wrong to say I wouldn't.